อารมณ์ดีจังเลยนะ แต่อารมณ์ของสร้อยเนี่ย มันผกผันกับอารมณ์ของครอบครัวเพนนีมากๆเลย
พี่นพคงจะหายสงสัยเรื่องกล่องเลือดนั่นแล้วใช่ไหมคะ ว่ามันไม่ใช่ฝีมือสร้อย
ตั้งแต่เด็กจนโตนะ พี่รู้ว่าสร้อยเป็นคนที่ฉลาดมาก วางตัวเป็นผู้ถูกกระทำมาโดยตลอด พี่ว่าครั้งเนี้ย เพนพยมเขาคงไม่สงสัยแล้วล่ะว่าสร้อยเป็นศัตรูที่เขาตามหาอยู่
ทำไมพี่นพคิดซับซ้อนจังเลย
พี่ชอบนะที่ผู้หญิงที่พี่รัก เป็นคนฉลาด แล้วก็ฉลาดมากจนกระทั่ง พี่คิดว่าถ้าตัวเองเป็นเป้าหมายของสร้อยเนี่ย พี่คงตามความซับซ้อนของสร้อยไม่ทัน แต่โชคดีไปที่ครั้งนี้พี่ไม่ได้เป็นเป้าหมายของสร้อย แล้วคนที่อยู่วงนอก ก็อ่านเกมขาดเสมอ
แต่บางทีการคิดซับซ้อนมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้พี่เนี่ยกลายเป็นคนที่ชอบทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก
ถึงขนาดทำร้ายตัวเองเพื่อให้ปัดไม่สงสัย ไม่ได้แค่ซับซ้อนนะ แต่พี่ว่าสร้อยเป็นคนที่แกร่งกว่าที่พี่คิดไว้อีก
พี่นพ นี่พี่นพกับโยธิน เป็นอย่างที่สร้อยคิดเอาไว้จริงๆ เราคงจะห่างกันมากเกินไป จนสร้อยมองไม่ออกเลย ว่าพี่นพเนี่ยร้ายกาจมากแค่ไหน
ก็ถ้าพี่จะรักคนร้ายๆอย่างสร้อยอะ พี่ก็ต้องทำตัวเองให้สมน้ำสมเนื้อ จริงไหม ทำตาแบบเนี้ย ชอบใช่ไหม
นี่ ทำไมพี่ชอบทำให้ชีวิตตัวเองเสียเวลาไปกับการมายุ่งกับคนไร้สาระอย่างสร้อยเนี่ย
ก็สร้อยไม่ปฏิเสธพี่อ่ะ พี่ก็ต้องมั่นหน้าต่อไปดิ
แต่สร้อยสกปรก
ซกมกเลยล่ะ
พี่นพ
แต่พี่ไม่สน จบไหม เพราะฉะนั้นอย่ามาบอกนะว่าให้พี่ไปที่ไหนอีก เพราะมันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน ต้องให้บอกอีกไหมว่าพี่รักอะ
สิ่งที่เคยทำกับฉันรักมันขึ้นกลับไปไม่มีคำว่าอภัยให้เธอในวันนี้ความปวดร้าวที่ตัวฉันเข้าใจมันอย่างดีเธอกำลังจะเข้าใจเหมือนฉัน